ครับก็ สวัสดี ตอนเย็นๆครับ วันนี้มาเจอ น้า ลืมชื่อ <laughs> น้าลืมชื่อ <laughs> วันนี้เราจะมาที่เก่ากัน ยิงปลานิลกัน นั่นๆเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหมู่เลยครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้มีตัวครับมีตัวครับวันนี้สงสัยได้มีการลั่นแน่นอน หนึ่งนัดครับ ไอ้ตุ๊ครับชื่อไอ้ตุ๊ <laughs> นึกชื่อไม่ออก ไอ้นตุยิงไปแล้วหนึ่งที เพิ่งมาถึงพร้อมๆกันฮะไล่ๆกันนตุจอดผมก็จอดพอดี ผมก็เลยไล่นตุไปอยู่ตรงนู้น ผมจะขึ้นตรงนี้แทนนตุตอนแรกนตุก็จะลงตรงนี้ ผมจะเอาตรงนี้แทน โอเค สภาพหมายสวยครับ น้ำใสด้านบนครับด้านล่างขุ่น ตะกี้น้ำก็เพิ่มตรงนั้นเห็นเนาะ อย่างใหญ่เลยนะแต่ละตัว ไปตามดูกันครับ เฮ้ยปลาอะไรวะ ขาวแวบเลยครับขาวแวบเลยครับ ขาวแวบเลยครับ ขาวแวบเลยครับปลาอะไรไม่รู้อะ ซัดไปแล้วครับ แรงมากครับ มันพลิกตัวครับเลยเห็นขาวๆ เอาไงดี เอาไงดี ลุยน้ำดีกว่า <laughs> ไปใช้เฮ้ย ใช้เด็กเลยได้ปะ ลุยน้ำ เฮ้ยไปแล้วครับมือน้ำ <laughs> ใช้ลูกศิษย์ลูกขาครับ พุ่งพรวดเข้าป่าหญ้าเลยครับติด
โอ้ยหลุมเบ้อเร่อเลยอุ้ย
หลุมปลานิลเหรอ เฮ้ยมึงจะแหวกปล่องเยอะดิ เดี๋ยวตัวหลังมาแม่งไม่เห็น
อุ้ยหมอยา
มากันได้เรื่องเลยครับ
ไปไหนแล้ว ลืมหัวยา
มันไม่ใส่หมวกไว้ล่ะใส่ไว้ใต้หมวกเดี๋ยวหอย่าน่ะ
อุ้ยจานติดหน่อยเดียว ยี่สกปะเนี่ย
ไม่รู้แต่รู้ว่าเห็นตัวขาวอยู่ใต้น้ำ
เออเนี่ยยี่สก ยี่สก
ปล่อยเลยนะ
สกเหมือนกันวะ
โอเคหอยาอย่าลืมหอยา <laughs> มันบอกว่ามันวันนี้มันยังไม่ได้อาบน้ำครับ อยากอาบน้ำ มาเถอะไปมาเลยลากมาเลย ไม่ต้องเป็นห่วงสาย
อุ้ยหลุม
มันพลิกขาวแงบเลย ขาวแงบก็ใส่ยัดลงน้ำเลยตุบเลย
ตัวอื่นมันจะมาไหมเนี่ย
มาเดี๋ยวก็น้ำก็ดี
โอ้
โอเค
เฮ้ยนวลจันทร์ปะ
เฮ้ยนวลจันทร์เว้ย ใช่ป่ะเราก็ดูปลาไม่ค่อยเป็น
นวลจันทร์
เนอะ ไม่นวลจันทร์กับนวลอังคารหรอวะ Thank you very much ลงน้ำให้ เดี๋ยววันหลังเลี้ยงลีโอทีทดแทน
ตรงนี้แหละ
<laughs> มันรู้ว่าร้อนก็เลยให้ลง
ดูว่าร้อนแกะเลยไหม
แกะเลยแกะเลย เดี๋ยวเมียเชือกวันนั้นโยนเชือกให้เขาหล่นน้ำซะนี่
จานทาทิ้งแล้วกันไหนที่ใส่
ร้อย
ร้อยเลยเหรอ
ร้อยเลยร้อยเลยกันเหนียว กันเหนียว ถั่วต้มนี่ โชว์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 ว่าไง ปลาเขาแต่เราเท่เว้ย
ไว้ไหนในรถ
<laughs> ไปเลยตะกร้าเลย โอ้มาอย่างฟุก นึกว่าปลานิลนั่นนะเห็นแต่ข้างขาววับอยู่ในน้ำ กะระยะได้ใส่ปักเลยครับ ไปไปไปขึ้นเก็บเชือกกันก่อนเดี๋ยวจัดการตัวต่อไป ใครเหรอ โดนป่ะ อ๋อนะครับนัดตุได้แล้วครับ ตัวใหญ่ด้วย นัตุได้ลงน้ำอีกแล้วครับ หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว ยิงไกลครับ20 กว่าเมตรฮะเกือบ30 เมตรฮะแม่นมากครับ สาวมาแล้วสาวมาแล้ว ฝีมือครับ ยิงไกลระดับเกือบ3เนี่ยนะแต่ว่านู่นถึงนู่นนะป่าอ้อนู่นนะฮะ ไม่ต่ำกว่า20ครับ สวยงาม ว้าวดูครับ เบลเลอร์เลยนะตุทำสกอร์แล้ว1 แต้ม ปลานิลใหญ่ครับ มีกระสอบมาเปล่า ตายแล้วครับ ปลานิล พันต้นไม้ โอ้ยิงดักหน้า เข้าปากครับแถวไหนเอ่ย อ๋อ เข้าลูกตาครับ น่าจะใช่ เห็นว่ายไปว่ายมาบุ้มบัมบุ้มบัม เห็นเที่ยวหนึ่งแล้วเที่ยวสองว่ายกลับครับ โดนครับ อันนี้ตัวแรก ปลาอะไรวะเขาเรียกกันน่าจะเป็นนวลจันทร์นะมั้ง ยาว อันนี้ปลานิล เขาลูกตาฝั่งนู้นครับ ออกฝั่งนี้ ไปปลาแช่น้ำกันนิดนึงก่อน ไปขึ้นต่อครับ
หมดแล้วมั้ง
<laughs>
ได้กี่ตัวแล้วพี่
ไหน
ได้กี่ตัวแล้ว
เอามึงดูดิว่ากูได้กี่ตัว ดูสิ
ถามเป็นเชิงหน่อยก็ไม่ได้
อันนั้นดมมา เขาเดี๋ยวอันนี้เขาเรียก
ถามเป็นเชิงหน่อยก็ไม่ได้ทำงอนเนี่ย
มึงงอนเนี่ย
นะ
มันหลอกให้เรามานั่งตากแดดดู หลอกจริงๆครับยิ่งกว่าผีอีกเนี่ย มันบอกว่าปลาล่องปลาล่องล่องอยู่ในคลองนู่นมั้ง <laughs> หลอกมันแท้เราได้แล้วสองตัว
ได้ยัง
ได้แล้วสองตัว
แม่ เปื่อยมาก โลลากขาดด้วย เปื่อยเยอะ
วันนี้เขาจะไปกันแล้วครับตอนนี้ ก็คงจะต้อง ปิดคลิปกันแล้วนะครับ
ไงปะโถ
นี่ฮะ
นั่นน่ะ
โอ้ ไม่ยิงให้เสียลูกดอก
โถ
ขี้เกียจขึ้นยาง เดี๋ยวก่อนครับ ไป เก็บปลาก่อน ปลานวลจันทร์ นวลจันทร์
จัน
กับปลานิล2 ตัว
ตัวสองตัว5 โล
2 ตัว5 โล เอา ไอ้นิลใหญ่อยู่สักโลกว่าพอดีใหญ่ไปก็ไม่ดีให้เกียรติทำ ใหญ่เกินกระทะไป <laughs> ยิงแบบเอาเล็กๆพอนะเอาเล็กๆพอ วันนี้ก็ได้2 ตัวครับพอได้มีคลิปก็ครับบ้าง ไม่ไหวเลยตามน้าดมไม่ไหวน้าดมหลอกทั้งปี เดี๋ยวก็หลอกว่าเจอปงเจอปลามั่งละ มาแล้วเนาะเราจะปิดคลิปกันนะครับพระอาทิตย์จะตกดินละนู่นพระอาทิตย์ ไปแล้วเดี๋ยวน้าดมขึ้น น้าดมเขาจะไปยิงบนสะพานแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ